เตรียมภาวนาในตัวฟังเนื่ยต้องทำไปตามทำไปพร้อมเลยไม่จะไปคิดว่าฟังแล้วออกจากนี้เลิกกลางคืนนี้พรุ่งนี้เลยนี่ก็จะทำอันนั้นไม่ไดีอ่ะทำไปพร้อมมาเลย ้ามันเห็นผลจะจักขึ้นในทันทีทันใดฟัางพุทธการท่านฟ,ฟังธรรมเทศนาโดยการสนใจในการที่ท่านฟังนั้นท่านสนใจโดยเฉพาะในเรื่องที่คล่องใจดูพอดีฟังแล้วจิตใจมันเนี่ยแน่ส่งไปตามรสชาต ของพระธรรมเทศนาคำว่ารสชาติในที่นี้นะคือว่าพอท่าน,นเทศนาไปถูกกับนิดใจไ้ถูกกับอุบายก็สิ่งที่มันคล้องกับจิตกับใจมันเลยได้รับรสชาติคือมันแก้ไขขึ้นมาในตัวเกิดความรู้ในเรื่องนั้นหมดสงสัยหายสงสัยในเรื่องนั้นเรียกว่าได้รับรสชาติ แด่จะทำมาเทศนาเราฟังรรมเทศนาแต่จ,จะนั้นกันทั้งอย่างท่านเมื่อก่อนตั้งใจกจจ็จาะจะเพาะลงที่จิตคิดอยู่ที่จิตที่เรณาอยู่ที่จิตธรรมะที่ท่านแสดงก็ไม่ใช่แสดงที่อื่นแสดงลงที่จิตจิตนิจจ์นิจจ์คลองอยู่ตรงไหน ท่านอธิบายเพื่อแก้ไขตรงนั้นมันได้ถูกกอบสมทั้งหลาที่นันมันตรงนี้ตรงนั้นมันติดอยู่ตรงนั้นมันก็นนนแก้ไขไปได้ดังนั้นให้ทำไปพร้อมกันในขณะที่เราฟังย่อยเสียเวลาเร็วว่ายปัญญาเกิดขึ้นพร้อมกันในที่นั้น วันนี้จะแสดง,งเรื่องกรรมฐานอีกบทหนึง่ง <c oughs> เรียกว่ากรรมฐานธรรมะคือการกระทำาะฐานะคือที่ตั้งคำว่ากรรมฐานกรรมฐานภาษาที่เราฟังกันไม่้ารู้เรื่อง ยังจะจับความหมายไดเล็กน้อย,ยกรรมฐานคือภาวนาแต่ความหมายจรนิงจังท้าเราไม่เคยเข้าใจธรรมะคือการระทำระทำด้วยใจไม่ใช่ทำด้วยกายไม่ใช่ทำด้วยวาจาเราจะเห็นได้อย่างเรานั่งกรรมฐานแล้วมีาปากพูดออกมา และการทางตายแล้วก็ไมาอยากจะแสดงอะไรออกมาเรามีแต่จิตอันเดียวเห็นว่าสาม,มารถคือการกระทำรือจิตฐานะคือที่ตั้งหมายควาะว่าเราทำที่ตั้งให้มันเราทำที่ตั้ง เราทำที่ตั้งให้มันมั่นให้มันมีหลักฐานหนักแน่นมั่นคงในเหการกระทำเพาวานาปริกรรมก็ตามหรือยกอุบายในหนึ่งขึ้น,นวิตถยานากตรมคห้วาปริกรรมนั้นเราจะปริกรรมพุทธโธพุทธโธพุทจนพุทธโธ อันเดียวเป็นอารมณ์เรี่เราไปรำหรือว่ายึดถึงอนาปานสติมรณานานสติทำให้ใจเขาออกสดีห้ือความตายสดีเป็นอารมณ์จิตให้เกิดศรัทธาเชื่อมันในปริก,กรรมนั้นจะเป็นของดีของถูกต้อง แน่นมันอยู่ในสิทเดียวไม่ได้สงสัยลังเลว่านั้นดีอันอดูไม่ดีนั้นถูกไม่ไสนี่ไม่ถูกไม่ปสนการลังเลแล้วเรียกว่าไม่ใช่กรรมฐานคือตั้งไม่มันทำไม่มันนี่เรียกว่าพริกรรมกรรมฐานคราวนี้นนอุบายอันใดซึ่เราเคยพิจารณา เห็นเราเห็นอันนี้จังของไม่เที่ยงในสังขารเราตายเด้เห็นทุกขังเป็นของทุกข์ตัวผนตัวของเราทั้งหมดเป็นความทุกข์อยู่ด้วยการลำบากหนกาเขินน่้เห็นเป็นความทุกข์ของทุกข์เราเกิดความสลดตังงางนี้และเบื่อหน่ายอยู่ในอาการที่ลำบากเกลดร้อน เราเนีน่ยมาชื่นนาเป็นอารมณ์อยู่เดียนั่งนอนเห็นว่าเป็นของทุกข์เห็นว่าเป็นของไอ้เที่ยงเห็นว่าเป็นของไม่ขไข่ตัวตนมันเรียกว่าจากักอุบายให้มันนักเนียนเป็นที่ตั้งให้มันมีอารมณ์อันเดียวคือ ยึดมั่นในความรูความเข้าใจในความชัดเย็นแจยงแปลงของคนในอุบายนั่นตลอดอิยายบททั้งสี่อันนี้ไม่ใช่ปรีกรรมอันนั้เนเรียกว่าอุบายนักแน่ใน,ในรมนเดียวเค้ื่อนหน้าในมนเดียวจิงใจในรมนเดียวจิงพระ ที่จะนานในจิตมันอยู่เพราะจิตมันไม่วันไหวจึงนั้นถ้จาจิตใจมันแทบเปลี่ยนเปลี่ยนเปลีเห็นเป็นความทุกข์ในตนเองเห็นแต่หน้ารักาในตนเองเห็นแต่ยิ่งในตนเองนั่นเรียกว่าธรรมฐานด้วยการยกอุบายสวาานานัสดเจารณาไม่ใช่ปริกรรม พฤติกรรมอธิบายในตนตนนี้เป็น,น,นอุบายจัดเรียกว่าจับอุบายไดท้ที่จับอุบายได้พอดีหรือยังจับอุบายไม่ได้พอดีที่จับอุบายไม่ได้คือว่ายังเป็นพฤติกรรมในอย่างอธิบายตนตนเพราะครั้งนั้นมันน่ขขาจะเป็นกรรมฐานได้ ียกว่ากรรมฐานเป็นรื่องกรรม,าม,ามฐานฮะกรรมฐานพิจารณากรรมฐานเดี๋ยวนี้ในการทำโงเงียนภาวนาคือกรรมฐานนักลังเลสงสัยเข้าใจว่านั้นถูกอันนี้ไม่ถูกจะเป็นไรงั้นเขามีอะไรอย่างน,นี้ คนนั้นว่านั่นถูกคนนี้ว่านี่ถูกโอยลังเลสขไม่ใสจับอันหนไม่ได้ถ้าไม่เห็นธรรม็นตนเองไม่เชื่อมันเในตนเองแล้เไปวัดแวงลังเลเขาไม่ใสตลอดเวลาเพราะนามาฐานจนยันตายก็ไม่ได้ต้ไม่ได้สมเด็จสมถนจับสมถนไม่ได้ ท่ท่ได้ใจรุ่นสอนใมจับหลักเพียงเดียวใจไหนก็ขอให้เอาเถอะถ้ามันมั่นในการตนเชื่อแนวเนี่ยในใจตนแล้วใช้บปงั้นน่ะจจไหนก็ได้เห็นนั้นท่าหากผูใดยังจับผูบายไม่ได้ก็ใช้ปริรังขยกน เะีพุโทโธมอช่างไ้เกี่ยแพะ,าาะนาคือความตายยนาความตายก็ได้จะพิจะาเราไม่ใจเขาออกเพนาปาก็ได้เอานั่นเป็นอาเราคือไปตามคุณนึกถึงวันนี้เสมอยึดเราไม่ไ้ถึงสิิงเดียวแล้วจิิงอื่นมันก็หายไปใจไม่ใช่หลายอย่างใจเป็นใจอันเดียวไม่ใช่หลายอย่าง ถ้าใจ่ละอย่างมันก็เป็นหลายคนน,นิสัยจอเดียวเนี่ยเป็นคนเดียวแต่ที่มันวุ่นวี่วุ่นวายคลิกจับมันไม่ได้นะมันที่เรียกว่าหลายใจถ้าใจมันของโลจริงใจป็นของเร็วจริงคือว่าเพราะงานแงวิ่งหนุนวิ่งเตะขึ้นขึ้นถ้าหากคนยังไม่มีกรรมฐาน คือว่าไม่ยกเอาไอ้ปริกรรมมาเป็นอารมณ์แล้วแค่เราเวิจิณจับมันไม่ทันเลยถ้าเราจับเอาอารมณ์เดียวดังอธิบายมาน,นี้แต่พุทธโธก,ก็ตามเราลรหันเลยจังเขาว่านั่งได้นาตาได้ก็ตามยึดที่มันแนบเนียนยังไงจริงเดียว กติควบคุมยังยู่ดูเรื่องนั้นจิตท,ที่ว่าเร็วนะ่จาจะช้าลงไปจนกระทั่งเห็นจิตอาการของจิตเห็นตัวจิตเห็นอาการของจิตจิตไมเป็นของช้าลงคำว่าช้านี้หมายความนึงเรียกว่าเราควบคุมจิตให้อยู่ในอารมณ์เดียวได้ นี่คำว่าชาเป็นนั้นจนกระทั่งวควบคุมให้อยู่ในอารมณ์เดียวได้เราจะคิดนึกอนไดในรู้เท่าสรทาทุกขณะเวลากว่พอเราฝึกหัดจิตนเ้เื่อจะควบคุมจิตได้อันนี้เราจะเชื่อมันเพราะว่าอการกรรมฐานกรรมฐานที่นากรรมฐานไม่ใช่หรอกค้องหลายอย่างเรคาคล้งเดียวหรอก อันนี้ใครจะชักชวนใะห้ใครจะว่าอย่างไรไม่มีการสงสัยเลยใจแน่วแน่ตรงในสิ่งเดียวเชืวว่อมหน่อบนี้นก็มาฐานขยันตอนนั้นใจก็จะเกิดความชอบใจพอใจตัดสิคือการควบคุมจิตพ่าไงยะรู้ตัวอยู่ตลอดเวลาเยืนเดินนั่งนอน จิตเป็นของชาติคันเมื่อเห็นตัวจิตแล้วจิตจะกลายเป็นตัว,วได้หรือนี่ใช่จิตนี่ป็นตัวที่เห็นมันน่ก็เรียกว่านีตัวที่เห็นแต่ความนันเห็นแต่เงาที่จับตัวไม่ได้ทีนี้ถ้าหากคุมจิตได้แล้วนะ่ะจิตจะเป็นตัวทีเดียวจะเห็นด้วยคมดุจคม รู้สึกของตนเองแต่จะมาแสดงตัวอื่นดูไม่ได้ทฤษควารู้เข้าหรือรู้เข้าตัวจิตนเมื่อรู้เข้ารู้ตัวจิตจิตมันก็เป็นตัวนึงใช้ขังมีตัวเพราะในจริงมีตัวแต่เมื่อรู้จิตเรียกจิตจะรู้จะรู้ตัวมาอรู้ก็บตัวมั้งใช่นไหม อันนี้ถ้าหากว่าเราควบคุมจิตตัวนี้แหละได้แล้วครับจิตตัวนี้แหละที่เราคุมได้นี่ยละมันจะเกิดอุบายปัญญาขึ้นมาภายในด้วยตนเองจะเกิดความรู้สึกด้วยตนเองในสิ่งสารพัดปต่งควาตามเป็นจริง เึ้นห็นสั้งขานเป็นตัวทู์บรรดาสังขารรู้ทั้งหลายปรากฏขึ้นมาแล้วจะต้องมีสิ่งกระทบนอยู่ที่ท้นไม่ได้จะเต็นต้ไนไม้ภูกเขาก็ตามนอกจากคนไปแล้วแต่จะต้องมีสิ่งกระทบเส้เนแดดลมฝน หรือจริงอื่นในตองมากระทบก้อนหินนี่แหละมันอยู่ดีๆเนี่ยไม่ได้เราวาดมันแก้สุดเลแต่มันก็จะต้องกระทบที่ดแดดจะต้องมัดเขาให้รอ้อนตนจะตกมาให้ชุ่มให้ยินเราแค่ต้องมากระทบบางทีอาจจะแตกะจ,จะหักไก็ได้ อาการลักษณะทั้งหลายเหล่านี้แหละเป็นอาการของความทุกข์สิ่งที่มาเปรียบกันนั้นนะ่ะแสดงถึงอาการของความทุกข์นี่เในพนะิจารณาตัวของคนเราแล้วมีตาตั้างว่าไว้ดูหูสำหรับฟัง,มงจมูกเขาสำหรับดมกลิ่นลิ้นสำหรับรับรส ด็จะฟาเร่รีนอันเดียวเราคิดเจอูเดี๋ยวถูกเท็ดเดี๋ยวถูกเท็มด้เดี๋ยวถูกหวานถูกเปรียวร่างกายเดี๋ยวถูกร้อนทนจิตทุกเจ็บถูกไครเลยเกิดอะไรกับการต่างๆถ้าหากเราคุมจิตให้อยู่นิ่งแล้วน่ะเรื่องทั้งหลายนี่จะปรากฏทัดก็เป็นของทุก อำนาจของ,ของความสงบจิตมันอยู่ในที่เทียบถ้าจิตไม่สงบแล้วนั้นทุกข์ทั้งหลายนี่จะมาสาดที่นี้ก็ผ่านทนไปไม่ได้สนใจทื่หลีหหไปเหมือนกับน,น้ำอันที่มันใสจิตที่นิ่งเหมือนกับน,น้ำที่ใส จร่งเลยตกลงไปในน้ำที่ใสจะต้องเห็นมดหรือไม่เช่นนั้นเงาที่จะต้องปรากรบนน้ำที่ใสจริงเนยว่าผ่านที่ต้องปรากฏจิตที่นิ่งก็เหมือนกับน้ำใสอาการของสิ่งว่าล่ามอยู่ในจิตคือสิ่งที่กระทบกับจิตคือรูปของเราปรากฏเนื่องด้วยจิต ตาเห็นก็คิดเป็นคนหนหูได้ยินก็หูอายคิดเป็นคนหนึ่งต้องพูดถูกจริงก็เรียนเปนทุกรสก็เป็นจิตเป็นสกตาถูกััเ็นอนนอนแข็งก็จิตนั้นเป็นสลกตายธรรมดามันเนตายแล้วมีครู้สึกอะไรารู้สึกทั้งหลายของจิตนี่แหละ่ลอของจิตนี่แหละ มันกลับไปให้พวกความชัดเจนชมาที่เกิดอุบายปัญญาเนื่องจากจิตสงบเป็นหนึ่งคราวนี้อุบายปัญญาที่เกิดขึ้นมาทุก่งแวดล้อมของจิตนั้นแค่บาดบกตัวมาจค่กลับกลายเกิดอุบายปัญญาของเราคิดนึกเรื่องนั้นใน่รู้หายแล้วเรจะพิจารณาตายต่อไป เรื่องของเกิดเกิเกจ็บตายควาจริงทั้งหลายเกิดขึ้นในโลกจะต้องเป็นอย่างนี้มันก็จะต้องเจ็บททก็เระาะื่องของบวงน่ะในที่พอใจฝาดขึ้า,าแลาว้วทางเอาไปที่จะหลีกเล่นมัต้นเชิดกระขอทุกข์ข้นมายุด้วยวิธีอุบายต่างๆในการทำคุณงาามดีด้วยการปล่อยวาง ไม่ยึดไมถือคือเราไปเที่ยวกันได้จิตขอเราจ็นิ่งอยู่ในอารมณ์เดียวปล่อยวางไม่ยึดถือจริงๆแร้ความรัดมันก็สงบยืนเป็นศูนแห่งที่ว่านั่งที่เตี้ยกลางทุกขังพวกจะไปเสนอด้วยความสงบมีเมื่อจินที่เมื่อมันสงบแล้ว มันเครื่องปล่อยวางเป็นในรับความทุกข์อันนี้จริงที่มันจริงแนลนอมของจิตที่มันกระทบอยู่นนมันก็ตามไปเห็นจะรู้เท่าออเพราะเราออกจากจิตขึ้นหนึ่งไปยึดถือมันม่ค่อยเป็นทุกข์เดือดอนถึงแม้ไม่มะคยกิดอบายต่อไปว่า เป็นเหวในเราเป็นอยามที่จะปล่อยวางพอดเถรนะนอมสละเข้าถึงความสงบอบรมให้มีสังเกตอความสงบอยู่คนเดียวนี่มันต้องต่อเนื่องแต่อย่างนี้่ใช่เราจะไปคิดค้นในวความฟุ้งซ่านพอไปคิดค้นในความฟุ้งซ่านคิดไปสักเท่าไหร่องคิกดก็จบ ไม่ได้เห็นไปจักแจ้งทัดเตนในตนเองนั่นเป็นเหตุให้เ hey? กิดจะโคนสลดสั้งแเบื่อหน่าได้ถ้าไม่มีคลนสงบแล้วคิดจะกุ้งไปไงถ้าเจอมาเตรียมคณะที่มันขุ่นจะสนเพราะนั้นขุ่นเป็นโคลน ยิ anyway, ่งเราที่ตกลงไปในน้ำขุ่นนั้นจะงงไม่ตกและแกจะไม่มองเห็นเลยในน้ำที่เป็นโคลนในน้ำที่เป็นของขุ่นอกก็จะปรากฏิเราจะไปติดดูความสร้างติดดูความสร้างจะได้เห็นได้ตามคนอนุมาน ใต้ตามตรหลับตัณหาที่ว่านะจะไม่เป็นของรู้ในยเป็นจริงจะเป็นการรู้จากคนอื่นหรือจริงอื่นก็จะไม่เป็นธรรมถ้าธรรมะต้องเป็นปัจจักั์รู้เฉพาะตนเองคนอื่นไม่สามารถที่จะมาตัดสินเราได้ เราเป็นของจริงอย่างนั้นผู้รู้ด้วตนเองนั้น,นที่เรียกว่าประจักษ์ตังมันต้องอาศัยหลักคือความสง,องอบนี้เสียก่อนเป็นหลักจริงจะเป็นประจักษ์ตังต้อเชื่อมันามาในความรู้นั้นไม่เสื่อมคลายนั้นทั้งนีงว่าเยที่จะพอให้ยจิต ยินยูชนก็ต้องรู้เฉพาะตนเองไม่เคยเชื่อคนอื่นธรรมะที่เป็นประจักษ์ต่างรู้ด้วยตนเองนั้นเป็นธรรมะขั้นสูงเป็นธรรมะอันที่เอาจริงเอาจังคือที่จะให้เราพ้นจากกองทุกข์ในวัฏฏะสงสารโดยการเห็นด้วยตนเอง ไม่ไปเชื่อคนอื่นถ้าเชื่อตนเองเห็นด้วยตนเองแล้วนั้นไปอยู่ในที่ใดๆก็จะตุ้มปีติปูมใจในอนตนเองนี้ตลอดเวลาความพยายามดึวการทำความเพียรการหัดภาวนาก็จะไม่ได้ทอดถอนเป็นธรรมดาสิ่งไหนที่เราเห็นได้ตนเองนั้นก็ต้องชอบจงรัก ต้องยินดีพอใจเป็นธรรมดาอยาไปลงเชื่อคนอื่นด้วยคนอื่นเชื่ไม่ดีรลไ,ไม่ถูกไม่เชื่อใครนะเพราะเป็นของส่วนตัวเฉพาะเป็นไปจะตังค์เฉพาะส่วนตัวนั้นในที่นี้เขารักของการภาวนาทำสวัสิ สงี่เข้าลักปฏิบัติทำคำสอนผู้เดียถ้าไม่สิงจฟังนั่นแหะย่างยังไกลยังห่างไกลนะฉะนั้นเราจึงพยายามทุกคเพื่ข้าถึงจุดนั้นเพเข้าถึงจุดนั้นติมว่าอย่าลืมให้ทำก่อน แต่รีดด่วนเกินไปอยากจะได้สมรู้ความฉลาดแต่จะให้เกิดปัญญาอย่างไรนี่เห็นโลกของสมองเป็นคนโง่เป็นการทำมาคนโง่เขาไปที่ไหนไหนก็เคยพูดถึงเรื่องนี้คนเราไม่รู้จักโง่มันจะฉลาดได้อย่างไรโง่ของตนเองไงมาทั้งรู้จักจะไม่ฉลาดได้ยังไง ความสงบั้งของโง่ได้รู้จักอะไรเลยยังความสงบนะโง่ของความสงบได้รู้จักอะไรเลยยังเคยทำอะไรเลยยังเคยเป็นอะไอยังโง่คือความสงบนะไปที่ไหนดีไอ้เราเคยพูดอย่างนี้อย่างน้อยที่สุดเราทำความสงบลงไปแล้วว่าเราเป็นคนโง่เราก็ฉลาดขึ้นมาแล้วเรารู้จักเราโง่เราก็ฉลาดขึ้น,น e มาแล้ว อันนี้คนกลัวโง้อไหนๆนี่โง่ใหญ่คือความสงบที่เรียกว่าง่นี่ไม่ถันรู้จักตั้มันจะไปรู้จักอะไรอี่ต่อไปนอกกนนิกความสงบของตนที่ตนเรียกที่เรากลัวเป็นของเงนี่ยเราก็ยังไม่ถัรนรู้จักตั้แลมวยังว่าทันเป็นตงนี่มันจะลาได้ยังไง พร้อมตลาดมันตามมาทีหลังทุกสิ่งทุกอย่างที่หาในจิตมันก็ไม่เ,เป็นคนรูมันก็องบร้จักดจะได้ดูเพี้ยนไม่ได้อะมันต้องกินมาทางนั้นนะใครๆก็ต้องกินมาทางนั้นทุกคนไม่ใช่ตลาดนี่จะเกิดมามันต้องง้อวันนั้นเลยก็เราทุกคนอบรมคนไหนที่ไม่บริจัดเม็นง้อแล้วกันจะ,นะ,นนจะมีลตอล,ล,อลอดวันตาย โง่ตลอดวันตายจนมีแต่โง่ตลอดวันตายแต่คนในรู้สึกคนนึงคนนึงโง่แล้วจะพยา,าออยามสร้างความฉลาดคิดคือรอบในเรื่องโง่นะเขาจะได้าแา่เกิดมีขึ้นมามันเป็นธรรมดาอ,อยู่างเดงยวอยาพากันลุกลัวโง่เลยโง่ในสมาธิภาวนา เอกกตาจิตเอกกตาโลกโง่อย่างนี้โง่อย่างดีนะโง่อยู่เดียวสุดแต่ของโง่ใช่ปะอย่าต้องไปต้องการของตลาดก่อนเลยหาเลหาได้ของตลาดคนก็คิดคิดคนนั้นเรียงตังอยากจะเอาความรู้ของตลาดนี้ยิ่งเยอะโผล่ออกมาแล้วจมอยู่ในปากคโง่เลยนะไม่มีพันไม่มีของตลาดเลยสักที นี่เป็นอุบายตั้งหนักที่จะป้องกันให้เราลาความทะเยอทะยานดีบดกและก็ของเป็นจริงด้วยเพราะฉะนั้นทุกคนต้องพากันงจำอุบายนี้ไว้ให้พิจารณาต่อไปเอาละที่สแสดงมานี่ก็ขอต้องควรแล้ว